เนี่ยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับผมคุณผู้ชม อ๋อ วันนี้ไม่มีข้าวเปล่านะครับผม โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกแห่งหนึ่งในอำเภอสวีนะครับผมคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ยังเหลืออีกประมาณสามสิบกิโลนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมจอดพักรถอยู่ที่ศาลานะครับผม
No, you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
อ่าครับผมคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาทางที่จะไปน้ำตกแล้วนะครับผม ซึ่ง ถนนใหญ่ที่ผมวิ่งมาก็จะเป็นถนนที่ไปเขาทะลุนะครับผมแล้วก็ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมจะเห็นป้ายเขียนว่าทางไปสวรรค์นะครับผมแล้วก็เลี้ยวขึ้นมาได้เลยนะครับหลังจากขึ้นมาทางประตูสวรรค์นะครับผมแล้วก็วิ่งตรงมาเลยนะครับผมประมาณสิบกิโลก็จะถึงน้ำตกนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ถึงน้ำตกทีนะครับผม ซึ่งมอเตอร์ไซค์เราก็จอดพักเครื่องก่อนนะครับผมคุณผู้ชม ผ้าเบะผมไหม้เลยนะครับผมดังอิดอิดเลยนะครับผมเบะ มาครับมาทุกคน มากินไข่แตะด้วยกันนะครับผม คุณผู้ชมครับทางเข้าก็ประมาณนี้นะครับผมมีภูเขา ส่วนถนนก็ยังเป็นดินแดงเหมือนเดิมนะครับผม
못 나도 내겐 이뻐 yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐 yeah. I want more money, more money, more money.
อ่าแล้วเราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ คุณผู้ชมต้องสังเกตนะครับผมมันจะมีป้ายบอกว่าทางเข้าน้ำตกแก่งโคมนะครับผม ซึ่งทางเข้าก็ต้อง ซึ่งทางเข้ามาน้ำตกนี้ต้องผ่านสวนชาวบ้านนะครับผม ถ้าเห็นชาวบ้านก็ต้องบอกอะไรสักอย่างนะครับผมว่า มา น้ำตกแก่งโคมนะ นี่ครับเป็นสวนชาวบ้านหมดเลยนะครับผมถ้าทางผ่านมา แล้วก็วิ่งตรงประมาณสามกิโลนะครับผมก็จะถึงน้ำตกนะครับผม ซึ่งป้ายมันจะเขียนบอกอยู่นะครับผมว่าสามกิโลอ่าครับผู้ชม อ่าเราขี่มาตรงนั้นนะครับผมแล้วก็หน้าทางเข้าจะมีป้ายบอกนะครับผมว่ามาทางน้ำตก อ่าแก่งโคมนะครับผมแล้วก็ขับมาอีกประมาณห้าสิบเมตรก็จะถึงนะครับผม แต่ แต่ถ้าเริ่มจากตรงนั้นไปจนถึงถนนหลักนะครับผมก็จะประมาณ สามกิโลนะครับผม อ่าบรรยากาศน้ำตกวันนี้ก็มีคนนะครับผม ผมคิดว่าจะเป็นน้ำตกลับๆนะครับผมแต่ที่ไหนนะครับผมมีแต่ อ่าคนในพื้นที่นะครับผมมาเล่นกันนะครับผม คุณผู้ชมครับอ่าตรงนี้คือทางเดินลงไปอ่าทางน้ำตกนะครับผมเราสามารถเอามอเตอร์ไซค์ลงไปจอดได้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องรอให้พวกเขาเหล่านี้นะครับผม อ่าเล่นน้ำเสร็จกันก่อนนะครับผมอ่าผมจึงจะเริ่มถ่ายคลิปกันได้นะครับผม โอเคนะครับผมอ่าคุณผู้ชม ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาทุกคนมาอ่าแคมปิ้งน้ำตกลับๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันที่น้ำตกแก่งโครม อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับผมคุณผู้ชม ซึ่ง น้ำตกแห่งนี้เป็นน้ำตกที่สองของจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์อ่าแคมปิ้งน้ำตกลับๆนะครับผม นะครับ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับผม เป็นคลิปสุดท้ายของผมที่ผมจะถ่ายในจังหวัดชุมพรนะครับผม เพราะว่าผมตั้งใจจะแคมปิ้งที่น้ำตกลับๆอ่าจังหวัดละสองแห่งนะครับผม ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม Let's go ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมแบตเตอรี่โทรศัพท์ผมหมดนะครับผมทำให้ผมต้องรีบวิ่งออกจากน้ำตกมาชาร์จที่อนามัยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็คุณหมอคุณพยาบาลไม่อยู่นะครับผม ทำให้ผมไม่ได้ขออนุญาตใครนะครับผมแต่ว่า ผมไปยืนหน้ากล้องวงจรปิดเลยนะครับผมแล้วก็โชว์บัตรประชาชนแล้วก็ทำการว่าจะมาขอการ การใช้ไฟนะครับผมประมาณสองชั่วโมงนะครับผม ซึ่งต้องขอบคุณและก็ต้องขอโทษนะครับผมถ้า คลิปนี้พอจะเป็นหลักฐานนะครับผมว่าผมได้มาใช้ที่ สถานีอนามัยบ้านคลองม้อย หมู่ที่ห้า ตำบลทุ่งละยะ อำเภอสวี จังหวัดชุมพรนะครับผม ถ้าท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ที่อนามัยเห็นคลิปนี้นะครับผม ผมต้องกราบขอโทษและก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผมเพราะว่าผมต้องจำเป็น ที่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับผมในการทำงานของผมนะครับผม ขอบคุณมากครับ ก็คือบรรยากาศตอนที่ผมกลับมาจากอนามัยนะครับผมซึ่งผมกลับมาจากอนามัยก็สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพอไปถึง อาน้ำตกเราจะรีบกางเต็นท์เลยนะครับผมโอเคนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบห้านะครับผม เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูเต็นท์นะครับผมแล้วผมจะอธิบายด้านหลังของโทรศัพท์นะครับผม อ่าผมมาเริ่มสำรวจก็ตอนสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับผมแล้วก็เก็บภาพสวยๆเก็บวิดีโอสวยๆได้ทันก่อนฟ้าจะมืดนะครับผม อ่า แล้วหลังจากเจ็ดโมงนะครับผมโทรศัพท์ผมอ่าแบตเตอรี่หมดนะครับผมผมเลยต้องขับรถ ออกจากน้ำตกไปสิบสองกิโลนะครับผมเพื่อจะไปที่อนามัยแห่งหนึ่งนะครับผม พอไปถึง อ่าผมก็นั่งอ่าชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็สามทุ่ม สิบห้านะครับผม พอมาถึงน้ำตกอ่าผมก็รีบกางเต็นท์เลยนะครับผม แล้วก็เตรียมข้าวเตรียมหม้อนะครับผมเพื่อจะอ่าหุงข้าวนะครับผมคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้โทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายอยู่ก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฉากไหนที่ไม่สำคัญผมจะตัดออกให้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะ save แบตเตอรี่ไว้นะครับผมนะ ขอให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับผมว่าบางฉากมันยาวนะครับผมผมจึง จะรวบรัดตัดตอนหน่อยนะครับผมโอเคนะครับ อ่าซึ่งเดี๋ยวผมจะหุงข้าวนะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็ พอเราหุงข้าวเสร็จแล้วก็เราจะอ่าทอดลูกชิ้นกันนะครับผมโอเคนะครับ Let's go คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะผัดผัก อ่ากับเลือดแล้วก็กับอ่าเต้าหู้นะครับผมแล้วก็ ส่วนอีกเมนูหนึ่งเราก็จะทอดเป็นลูกชิ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่กินเลยนะครับผมเพื่อจะประหยัดอ่าแบตเตอรี่นะครับผมตอนนี้เราทำอาหารเสร็จแล้วนะครับผมแล้วผมจะกินเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็จะมีเมนูลูกชิ้นทอดจากอเมริกานะครับผม แล้วก็มีผัดผักนะครับผมจากอิตาลีนะครับผม เรากินเพื่ออยู่นะครับผม อ่าสำหรับผมการแคมปิ้งนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผม มีเท่าไหนกินเท่านั้นนะครับผมคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนนะครับผม อ๋อ วันนี้ไม่มีข้าวเปล่านะครับผมลืมนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม อ่าถึงว่ามันจะไม่อิ่มอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่อย่างน้อยเราก็ได้กินนะครับผมคุณผู้ชม อ่าครับคุณผู้ชมอันนี้ผมกำลังเดินไปอ่าที่น้ำตกนะครับผม อ่าผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับผมว่าผมอยู่ที่น้ำตกนะครับผม นะครับผมน้ำตกนะครับผมนี่ แล้วก็หันซ้ายนะครับผมแล้วก็เดินตรงไปอีกรอบนะครับผม แล้วคุณผู้ชมจะเห็นเต็นท์ของผมนะครับผมซึ่งตั้งอยู่ บนเนิน อ่าบนเนินทรายนะครับผม อ่าซึ่งเราก็เดินขึ้นไปเลยนะครับผม นะครับผมมีเต็นท์นะครับผม ก็มีผ้าห่มมีผ้าปูรองนอนเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มีเตาแก๊สนะครับผม อะไรก็ประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม แล้วก็มีหลอดไฟจิ๋วหนึ่งหลอดนะครับผม อ่าแล้วก็บรรยากาศรอบด้านนะครับผมก็จะเป็นอ่าแบบนี้นะครับผมก็คือมืดนะครับผม ซึ่งช่องของผมก็ไปทุกที่อ่าที่คนปกติไม่ไปกันนะครับผม อ่าผมขอปิดคลิปอ่าเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับผมตอนเช้านะครับผม ปิ้ว โอเคครับผมคุณผู้ชม หลังจากเรานั่งย่อยอยู่สักพักนะครับผมจนถึงตอนนี้เวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับผม แล้วก็ตัวผมเช่นกันนะครับผมขอให้คืนนี้นอนคนเดียวที่น้ำตกแก่งโครมนะครับผมอำเภอสวีจังหวัดชุมพรขอให้หลับฝันดีเช่นกันครับผม แล้วไว้เจอกันตอนพรุ่งนี้เช้านะครับผม Let's go อ่าซึ่งตอนนี้เวลาเที่ยงคืนยี่สิบแล้วนะครับผมซึ่งตรงกับวันจันทร์อ่าสามมกรานะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะปิดอ่า อ่าม่านแล้วนะครับผม โคตรเยอะเลยครับผมแมลง เพราะว่าไม่ อ่า เพราะว่าไม่เคยมีใครมากางเต็นท์นะครับผมแล้วก็ทำให้แมลงมันเยอะนะครับผม แมลงมันไม่ชินกับไฟนะครับผม อืมครับโคตรเยอะเลยครับผมแมลง อ่าตามที่หลอดไฟอยู่นะครับผมโคตรเยอะเลย โอเคครับผม บายบายนะครับผมทุกคน อ่าตรงนี้ก็คือเต็นท์ของเรานะครับผม ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็เป็นน้ำตกแก่งโครมนะครับผม ซึ่งเป็นน้ำตกที่น่าเล่นสวยมากนะครับผม ซึ่งด้านบนจะสวยกว่านี้นะครับผมคุณผู้ชม อ่าซึ่งน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผมโอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม